ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ามีความเมามันน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีบิ๊กแมตช์นะครับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเปิด โอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเพื่อนร่วมเมืองนะครับ แชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ก็ต้องบอกว่า มาถูกจังหวะเจอกันถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ นะครับ เพราะว่า แมนยูเองก็พักหลังฟอร์มหลังก็เริ่มก็เรียกว่าอะไรเริ่มคลำทำทางถูกแล้วนะครับ เหมือนกับเริ่มทุกอย่างเริ่มคลิกเริ่มลงตัวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละ ที่จะต้องพิสูจน์นะครับ แมตช์ที่สำคัญนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าซิตี้ปีนี้ก็ต้องบอก ไม่น่าเชื่อนะว่าวันนี้จะมีแต้มตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์จ่าฝูงอยู่ถึง 5 คะแนนนะครับ ก่อนเกมคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ซิตี้เอาตายว่างั้นแล้วกันนะครับ เพราะไม่แต่ขืนทิ้ง โอกาสอย่างนี้ปล่อยให้สเปอร์ รวมทั้ง ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเมื่อคืนก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับที่ ทิ้งแต้มไปแล้วนะครับ3แต้มสเปอร์ก็ไป5แต้มไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้น่าสนใจเป็นอย่างแหมเราบอกไม่ถูกนะบอกตรงนะแฟนของเราเด็กของเราบอกไม่ถูกว่า อยู่ฝั่งไหนเอาใจช่วยฝั่งไหน <laughs> มันออกลูกลังเลคืนนี้ว่างั้นแล้วกัน แต่คืนนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลมีคิว เปิดแอนฟิลด์นะครับ ต้องรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ปัญหาของลิเวอร์พูลซึ่งมีมา ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือการไปพลาด เสียประตูง่ายๆ เสียประตูไว ต้องไล่ตามเก็บหนี้เก็บสินเอาคืนแบบ ก็เรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นมาหลายนัดนะครับ เว้นแต่ช่วงหลังๆนี้เท่านั้นเองที่เริ่ม จะ ผลิตสกอร์ ออกนำไปก่อนกับเขาบ้างนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้นะครับที่แอนฟิลด์ เราจะ มีผลงานที่ดีนะครับ เด็กของรวมจิตรวมใจนะครับ 3 ทุ่มตรง เวลาในประเทศไทยนะครับ ก็ต้อง สถานการณ์ก็ไม่ได้แตกต่างกับซิตี้หรอกนะครับ ก็ต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ ตื้อเข้าไว้นะครับห่างกว่านี้ไปไม่ดีแน่นะครับ เพราะปีนี้ โอ้ต้องบอกว่า มีชื่อผู้ท้าชิงเข้ามา เยอะ เยอะเรียกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรากับซิตี้แล้วนะครับ อาร์เซนอลก็ยืนต่อเป็นอีกปีหนึ่งนะยืนระยะต่ออีกปีหนึ่งนะครับ มีสเปอร์ซึ่งโอ้ช่วงหลังก็ต้องบอกว่า น่าสนใจนะถึงแม้จะเสียแฮร์รี่เคนไป แต่ว่าโอ้ฟอร์มดีกว่าตอนมีแฮร์รี่เคนอีก <laughs> มันเหลือเชื่อนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น แต่ก็ต้องมาดูว่า ยาวๆจะเป็นยังไงแล้วฟุตบอลมันมี ห่วงเวลาแบบนี้แหละ มันคลิกนะครับ แต่ว่า เราก็เห็นนะโดยประวัติศาสตร์ถึงจุดหนึ่งมันก็ถ้า ทีมไหนที่มีก็เรียกว่าอะไรขนาดทีมที่ไม่ใหญ่พอแล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์นะครับก็ชั่วระยะหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ทีมลอนดอนปีนี้นะครับทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็อาร์เซนอลทำผลงานได้ ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในขณะที่ ทีมจากภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนืออย่าง ลิเวอร์พูลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานก็ เหมือนยังไม่คลิกอ่ะก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่ว่ามันยังขาดขาดเกินเกินยังมีจุดบกพร่องอยู่ ไม่ละเอียด เรียกว่าอย่างนั้นละกันนะครับไม่ละเอียดพอไปหลุดในบางเกมที่ไม่ควรจะหลุดนะ ทั้งลิเวอร์พูลเองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็พักหลังก็เริ่มปรับตัวแล้วคนเริ่มลืมชื่อบรูโน่แฟร์นันด์แล้ว อะไรนะเดวิดเดเคอาร์ <laughs> ตอนนี้คนมาเริ่มมา เอ่ยชื่อ องเดรโอนาน่าบ่อยขึ้นนะครับคิงแฮร์รี่ return อ้าวนะเดี๋ยวคืนนี้ ถือหางผีแดงแล้วกันนะ วันนี้เราขอ สวมเสื้อ สีแดงนะครับเชียร์ เพื่อนรักแล้วกันนะคืนนี้นะ อยากให้เมืองแมนเชสเตอร์เป็นสีแดงนะครับคืนนี้นะครับผมเอาเดี๋ยว ผลการแข่งขันเป็นไงเดี๋ยวมาพบกันวันนี้ ยินดีทุกคนครับสวัสดีครับ